ดูก่อนว่าเพื่อความแน่น รีวิวเก้าอี้มาใครจะเป็นคนแรก
กี้ไปนั่งกี้มังกรเนี่ย
ใครก่อน มา แต่มันก็น่ารักดี เอาใครก่อน ลักกี้มา อึ๊บ ลักกี้นั่ง
เฮ้ยตอนฉันชิ้นหล่นออกเว้ย
นั่งก่อนเนี่ยให้นั่งไม่ได้ให้ควักเล็บ
เดี๋ยวกันนั่ง มันสำรวจอยู่
เป็นไงโอเคไหม เก้าอี้แคมปิ้ง
สนุก หนูเพิ่งจะมาสำรวจกับเขาเนี่ย
อ้าวลองให้น้องเลยนี่ มันกลายเป็นที่ควักเล็บไปเลย โอ้ลักกี้เอ้ยให้นั่งเลย
อ้วนหันหน้ามาฝั่งนี้ดิ กี้
โอเค นี่
กี้เนี่ย เอามาออกเอามาออก กี้
ฮะ ไม่สนใจเลย
นี่นี่นี่ กี้
มันนั่งผิดฝั่งหรือเปล่า
กี้
มันต้องหันหน้าไปทางนี้นะลูก
เออ
นี่นะต้องหันหน้าทางนี้นะ
เจ้า น้องสนุก
ดี เดี๋ยวพี่นั่งผิดฝั่งนะ นั่งผิดฝั่งต้องหันหน้าไปทางนี้ แข็งแรงอยู่
คนนั่งได้ไหม
เฮ้ย ว่าหักเหรอ
ถือให้เพิ่มอีกตัวนั่งคู่กัน
นี่ต้องเอาพวกกาวร้อนไปก่อนทำมุมนี่นะ
เดี๋ยวทอมมี่มาฉี่ใส่แน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวนะลืมด้านหลังป่ะ
ทำไม
นี่ไง ลืมล็อกข้างหลัง
ล็อกยังไงอะ
นั่นนะอีกอันหนึ่ง
เกือบนั่งตกคอหักนะลักกี้
พอดีมาเอา
ว่ามันความว่าน็อตมันเหลือไหม
แต่ตัวเนี้ยไม่รู้ใส่ตรงไหน
ใส่ครบไหมล่ะ
เอาจะมาถีบทำไมเรา
อ๋อ
อะไรวะ เอาก็ถอยทั่ว คนเคาะนี่อยู่อะ
แล้วพี่ไปกวนมันนอนอยู่
อะไรวะ เราก็ ยังไม่ทันได้ยุ่งอะไร
แบบมันไม่ชอบให้กวนนะเวลามันนอนอะ เวลาอันนี้ไม่ให้ไปจับไม่ให้ไปนี่มัน
มันแข็งแรงขึ้นมาหน่อย
จะแก้วใส่ ต่อให้เหงื่อแตกเลยบอก กี้ กี้
เออ
เฮ้ยคือหล่อเถอะวะ
มันต้นแขนมันแบบ
หล่อเถอะวะ
สำรวจโอเคเอา ถ่ายรูปให้หน่อย
เฮ้ยมันชอบอยู่นี่
เออ เท่เท่าวะไอ้ลักกี้เป็นคนเดียวนะ
เออที่มัน
แล้วอีกอันหนึ่งไปไหนเนี่ย
อะไรไอ้กอนไปเล่นอยู่นะก็แก๊กก็แก๊กอะ ไอ้สโนนั่งหน่อยสิสโนอยากนั่ง
ไอ้ลักกี้เป็นคนเดียว